สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาบ้านพ่อใหญ่ยาว จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของพ่อใหญ่ยาวกับเขานะคะคุณผู้ชม หกสาม เข้าตรงๆเนาะค่ะ เข้าตัวเน้นเลยนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะพ่อใหญ่ยาวจะได้แนวทางให้ตัวไหนเนาะค่ะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะหากคุณผู้ชมมาหอดมาถึงแล้วเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังกับแม่หมูค่ะ
เออ
มาลงยากแต่หมู
เออ
ด้วยฮ้อน
อ่ะสวัสดีครับพ่อ
อืมว่าเดว่าเดว่าเด
สวัสดีค่ะพ่อ
วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไพ่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเดินทางมาหาพ่อใหญ่ยาวมือนี้มากอะ
อ้อฮ้อน
เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากน้ำใจไม่พอเพิ่นนำนะครับอ่าให้เพิ่นได้โชคได้มานอีกนะพ่อเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม
อ่าเอาท่านผู้ชม
อ่าสาธุเจ้าบุญเจ้าคุณ
เอฟ ซีเพิ่นได้โชคได้มานเพิ่นก็ฝากน้ำใจไม่พอเพิ่นนำ
อืม
เออ
ฮ้อน
โอ้ อ่าคนแม่นคนแม่นหน้าตาจังสิตัวนี่คนแม่นพี่น้องนี่
หามันถือฟ้อง
เออ
หน้าตาก็สดใส
สดใส
หามันถือฟ้อง
พี่น้องหามันถึงปองพ่อเพิ่นจะเป็นคนบอลนั่นเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นจะทอมตัว
เออ หามันถือฟ้องถือดอก
เออเห็นบ่ ขนาดเขานี่เพิ่นก็ยังธรรมดาพี่น้อง
อืม
นี่งวดที่ผ่านมา เด่นหกพี่น้องพ่อใหญ่ยาวเหล็กเด่นเหล็กวิ่งหกกับเก้าพี่น้อง เน้นหลักหกเด้อเพิ่นว่าหกสองหกสามหกสี่ ถ้าหกหาอีกตัวนึงนี่พ่อ อยู่บ่ได้ดินี่เออ หกสามตรงๆถ้าเก้าพรมาวงให้สองคู่เก้าสามกับหกสามเท่านั้นแต่ว่าพอเพิ่นว่าให้เด่นหกเด้อบนล่างหกมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องบนหกห้าล่างหกสามตรงๆ
อืม
เออเอาบาทนี่ อันมาพี่พ่อบาทนี่พ่อเออต้องโซ่เด้
อืม
เออเพื่อนนะนี่แหละคนแม่น
หามันถือ
หามัน
ธรรมดาหามันถือฟ้อง
เขาเรียกว่าขี่ถึกป้องบ่พ่อ หามันขี่ถึกป้องพ่อเพิ่นมา
เออ
พ่อเพิ่นเป็นคนทอมตัวพี่น้อง
อืม
นะพ่อเพิ่นบ่ได้นั่นดอก งวดงวดบ่เข้าก็มีนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยมันก็ธรรมดาแล้วเฮาก็ทำอืม
เออขางวดเข้าก็ตรงๆของพ่อเงี้ยว
หาเขาหาบ่ธรรมดา
อ่าเบ้
เฮาเฮ็ดตาม
อเออ
เฮาเฮ็ดสูตรตามสูตรมันเด้
ตามสูตรพ่อได้ยิ้มนะนะพ่องวดนี้เนาะ
เออใครแน่
อ่าแค่เนี้ยพ่อ เอฟ ซีเพิ่นได้โชคได้หมานำเด้อพี่น้องเด้อ
ใครแน่ เออพอได้นั่นเอา
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากน้ำใจไม่พอเพิ่นนำพี่น้องเนาะ
อืม อืมอืม
เออนะผมหาเพิ่นได้โชคนำพ่อเพิ่นอีกจังได๋พ่องวดนี่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า ได้ไปได้ไป อืม คือ
งวดนี้ว่าคันว่าเอฟ
อ่า
ซี ว่าหลายตัวสิให้ตัวเดียวบัดนี้
เอาก็ให้คือเก่าสิก็ได้พ่อเพิ่นเรียกเอาลักกับพ่อกับวงเน้นให้คือเก่า
บ่ บัดนี้บัดนี้พอมันมัก
อ่าอ่า
มักตัวเดียวคือกัน
โอ้
อ่ากะจังกะจังวงเน้นให้เพิ่น
คือสิคักแท้พ่อบาดนี้
เออ
อ่า
มักตัวเดียวเด้อ
เดี๋ยวบ่แม่นว่าเขางวดนึงล่ะห่วย
อืม
มั่นใจปิ๊เออเอาไปตัวเดียวเพิ่นจะว่าอืม
มันเป็นตัว มันนั่นจังซี่
อ่า
ก็สิซ้อมมาแล้วดอก มันบ่มันบ่มาตัวคู่จักเที่ยตัวเฮากันไว้นั่น
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวประดับเฮามันตัวตัวประกอบมันละถ้าตัวนั้นบ่มาตัวนี้มา
มาพ่อ
แต่ว่ามันเลยมาตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้นะ
มันมามันมาตัวเน้นนี่แหละพ่อเนี่ย
เออมันมาแต่ตัวนี้นะบาดนี้เลยว่าคันห้าจังได๋ก็ตาม
อ่า อืม
แม่นว่าหลุดแต่มันหลุดไปซะ
อืม
คือเอาหลักตัวนี้ล่ะเล่น
มัก
อืม
คันนี้
ตัวใดงวดนี้เลขเด่นเลขวิ่งตัวใด
หลักเก้าตัวเดียวเดียวเก้าตัวเดียว
โอ
โอ้้
นั่นนะ
สันสันคือเจ้าตัวเดียวเก้าตัวเดียว
เออเอาตัวเก้าตัวเดียวก็คือประกอบใส่มันมาหลายตัว
บ่แม่นว่าแม่นงวดหนึงน่ะตรงๆนี่คือว่าฟันให้ตัวเดียวเลยเด้อ
บ่ บาดนี้บ่อัน
อืม
เฮาเฮาซ่อมซ่อมฟอร์มม่านไหม
อ่า
อืมค่ะ
วิ่งวิ่งเก้าตัวเดียว
ซ่อมเขาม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 าเออ มันมาแตหลักนี่นะความหมายเอา
อ่าเอาพี่น้อง
เอาให้ เอฟ ซี ว่าหลุดก็หลุดเฮาก็เคยหลุดแล้วล่ะ <laughs> เฮาก็เคยได้ละลองเบิ่ง
โอ้เอาพ่อเพิ่นมั่นใจตัวเดียวมั่นใจเก้าตัวเดียวพี่น้อง
นั่นนะลองเบิ่ง เออ
อ่าพ่อเพิ่นมั่นใจเก้าตัวเดียว
ลองเบิ่ง นั่นล่ะ
จับคู่ตัวใดล่ะพ่อ
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเท่านั้น
อื
โอ
เขาก็เขาคือว่าเขาก็
้
มเออบาทนี่บ่ต้องเอาหลายงวดนี่
หลุด <laughs> บ่บ่ต้องเอาอะไร
นี่เป็นจังได
เฮาก็เคยเจ็บเคยแสบมาแล้วล่ะคือก็เคยคือ
คือมั่นใจเก้านะพ่อเนาะ
มันใจเก้า
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
อืม
ถ้าเม็ดเดียวคู่เดียวตัวใดพ่อ
ห่วย
อืม
มันเป็นมักรอๆเนาะ
ไหนตัวตัวที่ว่ามั่นใจตัวคู่เดียว
ตัวเก้าหกนี่มักอยู่
มักคักๆคือตัวไหน
มันตัวนี้ล่ะ เพราะว่ามันขันมันมาแล้วมันบ่ค่อยอยากหลบ
ตัวใดพ่อ
เก้าหกนี่
เก้าหกให้วงเก้าหกให้
เออ
เอฟ ซี
น่าหามันมา
อืมอ้าว
เอาตามนี้ละ
อ่าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
อ่า
ติ๊บเขามีแล้วจักหน่วยละติ๊บเขานี่มาเบิ่งดูพ่อนี่เดี๋ยวบ่าวถอยจะ
เดี๋ยวตัวนี้เราเนี่ยหัวกันนั่นนี่
เอ้า
หัวกัน
หมดละบอลที่มารอบนั่นน่ะ
หมดแล้ว
ไอ้ติ๊บหน่อยก็บ่มีติ
หมดแล้วเขาไปหมดแล้ว
อ้าวพี่น้องท่านผู้ชม
หมดแล้วหัวกันหัวกันยิบแล้ว
ว่าจะว่าพ่อเพิ่นมีติ๊บเขาว่าจะอุดหนุนพ่อเพิ่นเนี่ยเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นจะมาเล่นน้ำเพิ่นว่าแต่ว่าท่านได้ว่างดอกพี่น้อง
หัวกันยิบแล้ว บ่ทันได้เข้าอบนะ
เพิ่นโทรมามื้อเช้าเพิ่นว่าจะมาเล่นน้ำมากินข้าวแลงน้ำพี่น้อง
บ่ทันได้ อืมนี่บ่บ่ทันได้อบ
เทิงเพิ่นมาจากกรุงเทพคุณกรุงไทยพุ่นละท่านผู้ชมเพิ่นว่าจะมาเล่นน้ำมากินข้าวน้ำเหนียวซื้อหยังล่ะนี่พ่อนี่
เออ อีบูบี้เขา
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ยังท่านได้นัดเพิ่นดอกพี่น้องบ่ทันได้ว่าง
เออ
นะครับเพิ่นก็จะว่าจะมาเล่นน้ำเด้อมากินข้าวน้ำว่างบ่ว่าซั่นก็ได้บอกเพิ่นว่ายังทันได้ว่างก็เลยนึกว่าพ่อเพิ่นมีติ๊บข้าวบ่เหลือเลยบ่พ่อ
อืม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  บ่ที่ถามได้
กองน้อยกองใหญ่
บ่เหลือได้แม่เฒ่า
แม่บ่เหลือเลยบ่
ครับ
มามาขายดีแท้ละติ๊บข้าวอย่าเฮ็ดงามหลายเด้อพ่อเด้ออย่าเฮ็ดดี
บ่เหลือ เอ่อ
สั่งเลยเดี๋ยว
หลายหลาย
ก็ส่ำนี้ล่ะ
สั่งมาเบิด
อย่าเฮ็ดงามหลายอย่าเฮ็ดดีหลายเออ
ก็ส่ำ
เอาเข้าไปเท่าไรกับเบิด
อ่าจะมาแม่ว่าจะมาไอ้อุดหนุนพ่อเพิ่นจะกองสองกองไว้ฝากพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี เพิ่นว่าจะมาเล่นน้ำมาเลยว่าจะไปฝากเพิ่น
เมื่อเมื่อวานนี่เนาะหลานชุ่มบ้านคาดว่าอ้าวบ่าวเฒ่าโตอันโตอันคือจังบอกเลยเขาคักแต่ว่า
อืม เอออ่ะเดี๋ยว
หาหามัน
เพิ่นจะหา
เขียนให้เด้อท่านผู้ชม
ถือ
ไม่
เด้อ
อืม
บ่
อ่า
หามันถือก็ธรรมดาหัวก็จะได้นี่
โอ้
เอาพ่อ
ก็ต้องว่าหยิบมันสิ
สานแล้วจั่งเอาไปอบแม่นบ่
โอบตัวบัดนี้จังสิโอบ
อบอบรม รมควันนี่บ่พ่อ
อืมเออลมควรเฮานี่ล่ะ
อืม
อ๋อ หนูนึกว่าแม่น
สะก่อน
อั่น นี่
สะก่อน
เอา เอาตอกไปอบก่อนแล้วก็จั่งมาสาน
บ่ บ่ได้เฮามัน
อืม
มันก็จังว่าเฮาหยิบอันได้บ่ได้ ได้มันหยิบบ่ได้
โอ้มันสิขาดเนาะ
คันหยิบได้มันก็บ่ได้อันนี้ก็เลยเอาแต่
โฆษณาขายหอกของเขา
ค่ะ
นี้
คนอยากได้หลายคืออย่างนี้
มันก็ย่างโฆษณาขาย
อืม
หอกของเขา
มันเฮ้ยเฮาจังสิได้อดซะก่อน
เอาคนเฮ็ดให้กระช่างเรื่องเนาะอะไร
ผู้ลาอยู่ดีมีแรงพุ่นล่ะ
อ่าโฆษณาให้น้ำเลยแม่อืม
อืม
อืม
แต่ว่าผู้ใดเพิ่นอยากได้ให้มาเอาเด้อเขาเขาอยากให้ส่งให้
อือฮึ
จักบ้านไหนเนี่ยมาเอาเจ้าคือเบิ่ง
ขึ้นยังเนี่ย
อยากใส่ตัวนี้
ดีว่าบ่
อ่า
หักสองคู่หักตัวใดล่ะพ่อสองคู่
ห้าเจ็ดน่ะตัวหนึ่งแต่ว่าหั้นบ่อันนั้นดอก
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าคันเอฟ
อ่าท่านผู้ชม
ซี ว่านั้นเฮาก็นั่นเอา
อ่านะ
ค่ะ
หามันเข้าหามันเข้าตามตามสูตรเฮา
ครับพ่อใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้องวดที่ผ่านมานี่ พ่อเพิ่นเน้นให้เลย หลักหก หกสามวงกลมให้พร้อมเน้นหกสามถ้าเก่าคือเก่าสาม มาหกสามตรงๆขี่ขี่ถึกป้องพอเพิ่นว่า
<laughs>
อ่างวดนี้เลขเด่นเลขวิ่งครับเก้าเม็ดเดียวนะพอเพิ่นว่า
อืม
อ่า
จังว่าบ้านเขาถาม
อ่า
เอาเพิ่นไปยังมาไปเรียนนะครับเดี๋ยว
หามันเข้ากับเขาก็ธรรมดาละ
อ่าเพิ่นมักเพิ่นพอเพิ่นมางวดนี้เอาตัวเดียวเก้า
อืม
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดพ่อเพิ่นมักคักคือเก้าหก พี่น้องถ้าบ่มักที่พ่อเพิ่นจับให้หาตัวมาใส่เก้า
เออ มา
สัญจรนี่พ่องวดนี่
หือ
สัญจรนี่งวดนี่
ห่วย <laughs> ก็สิตัวเว้าพูดใจมันก็เคยเฮามักจั่งซั้นล่ะมันก็
มาแทนบ่เก้าเนี่ย อ่า
ตามหลักเฮาเฮ็ดมามันก็มักตัวนี้นะ
อ่าสัญจรนี่เก้ามาได้อพี่น้องได้อเบ้าเท่ากับมักน้ำพอเพิ่นอยู่เก้า
อืม
สัญจรเก้ามาพ่อบอกสัญจรเก้ามา
อืม
อ่า นะครับ เก้าได้อพี่น้องได้อเลขเด่นเลขวิ่งเก้าหกตัวเน้นหาลอตเตอรี่ไว้เลยเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดนี่ก็มักอีกตัวนึงกันป่ะพ่อ
มักมักอยู่
พ่อหันว่าพี่น้องนี่นะครับเก้าหกกับเก้าเจ็ดเด้อหาไว้ วงให้บอกเก้าเจ็ดหรือวงเก้าหกตัวเดียว
ตัวเดียวนั่นล่ะเออแต่ว่าอยู่หั้นมันมันก็จั่งสมมุติว่า
ตัวเดียวคือเก่านะพ่อเนาะ อืม
เอฟ ซี เพิ่น
อืม
บ่มักตัวนี้เล่นตัวนั้นเราก็เล่นได้นะแต่ว่าจากเราจับ
อืม อ่าพ่อเพิ่นว่าถ้าบ่มักตัวนี้
เออ
ก็คือเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มักตัวพ่อเพิ่นเน้นผู้บ่มักเก้าหกกับเก้าเจ็ดพ่อเพิ่นว่าถ้าบ่มักเก้าหกเก้าเจ็ดกับเก้าแปด
เออ
แต่ว่าพ่อเพิ่นมักกับตัวเพิ่นมักเพิ่นว่าถ้ามาคือเก่านี่ก็คือถ้ามาคือหกสามก็จะเป็นเก้าหกงวดนี่ สัญจรพี่น้องหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพ่อใหญ่ยาวพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจติบเข่าพ่อเพิ่นพี่น้องนะครับบ้านโพนสูงนะครับ ตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีมาหาพ่อเพิ่นอยู่บ้านพี่เด้อพี่น้องเด้อเอาพ่อมาเบิ่งในติบเขาเมื่อนี้บ่าวเฒ่าก็ว่าจะซื้อไปฝาก
อืม
เอฟ ซี นำเพิ่นอยู่เพิ่นจะมาเล่นมาเล่นไม่กินข้าวนำ
อืม
เพิ่นก็จะเพิ่นจะมาจากทางกรุงเทพเนี่ยพี่น้อง
หัวกะเฮ็ด
แต่ว่าเสียดายเนาะพ่อเพิ่นเฮ็ดทันได้แล้วอันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็จะไปอบอีกแม่พี่น้องมันงามมันงามแล้วมันใจดีพี่น้องบ่าวเฒ่าซื้อไปหลายแล้ว
แล้ว โอ้อืม
เลยเลยว่าของพ่อเพิ่นนี่ดีเด้อพี่น้องติบเขามาซื้อเอาพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ผลิตบ่ทันพ่อเพิ่นว่า นี่ฝ่ายผลิต
มันใหญ่แล้ว
ฝ่ายผลิตมีอยู่ผู้เดียว
มันใหญ่แล้ว
เคียงจักสานสานบ่ทัน
อ่า ไม่ไม่ไผ่นี่ก็ไปเอามาตะโคกันบ่พ่อ
โอ้ยลงกูแล้วโอ้
ไม่ไผ่คว้าเพิ่นกับมาตะดงเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงเด้อ
ไม้ ไม้หยังพ่อไม้ไร่บ่หรือไม้บง
ไม่ไล่อันนี้ไม่บง
อ่า
อืม
ไม่ไล่แน่ไม่บง
ติ๊บละร้อยกว่าบาทนี่แหมพี่น้องซัวพ่อแล้วจะเฮ็ดได้แล้วเล่าสารเล่าเล่าสมัยเก่ามาแรงอยู่เด้อพ่อใหญ่ยาวนี่อ่า
ประจำอยู่
แต่ว่าอย่าให้บ่าวเฒ่าส่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ส่งท่านผู้ชมมาโลดมาหาพ่อเพิ่นอยู่บ้าน
อืม
มาอุดหนุนพ่อเพิ่นนี่
อืม
เออ
คือว่าดังอยู่บ่บ้านชาติเบิ่งเบิดทุกคนเนาะบ้านชาติเนาะ
เข้าเลย
เรา
<laughs> เออ
บ่หอรวดนะ
ก็จะว่า ลงแล้วลงก็แถวกัน
<laughs> ก็หาเขากับเขาของธรรมดาว่าเท่า
เออ หาเข่ากับเขาพี่น้อง
อืมมันก็บ่ซุ
ก็ได้
บ่าวเฒ่าก็เว้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
งวดดอกเนาะ
อืม
บัดมันเข่ากับเขาท่านผู้ชม
อืม
อืม
มันบ่เข้าก็มีแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มาหาพ่อเพิ่นตลอดแหละ
อืม
ลางเที่ยพ่อเพิ่นก็โอ้ย เห็นรถจอดมาอีกแล้วเพิ่นว่ามาเฮ็ดหยังว่าซั่นพ่อมามามาพ่อสะดอกมา
จน จนได้บอกหมูว่าจะมาเด้อ
เอออย่ามาเด้อเดี๋ยวมาเยี่ยมยามถามข่าวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะทา
อืม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเคยไปเคยมามันรู้จักแล้วกันแล้วมันก็มาไปมาธรรมดานะหาอุดหนุน
เออ นะพ่อเออแวะมาแล้วเที่ยก็มาอุดหนุน
แต่ว่าเลขกันเลขมา
กับเขา
เหล็กเหล็กเด่นเหล็กวิ่งพ่อเพิ่นเดินดี
ประจำที่ดีๆเนี่ยเรียนมาตลอดแมว
พอไปพอได้ไปได้แต้ม
เอาแม่บ่เหลือเลยติดติบเขาแม่
พอได้เนี่ย
บ่ได้จ้าหน่วย
บ่เหลือจักใบปาดอย่าเฮ็ดดีเลยเด้อพ่อเด้อ
ก็ธรรมดานี่ล่ะ
<laughs> เอาพี่น้องเว้านัวหัวมวนนะพี่น้องเนาะ
พ่อเขาวัดเขาว่าหลงนี่ล่ะ
เว้านัวหัวมวนไปนำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเอาแคปหน้าจอนะครับพ่อใหญ่ยาว นี่นะครับ งวดนี้พ่อเพิ่นว่าเอาเลขเด่นเลขวิ่งไปตัวเดียวงวดที่แล้วหกสามตรงๆ อ่าเข้าแล้วก็โซ่เพิ่นเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ่าย่ามบ่เข้าห้องบ่เว้าหลาย
<laughs>
<laughs> หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเป็นแนวทางพ่อใหญ่ยาวถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเลขเด่นเลขวิ่งเก้าตัวเดียว
อืม อ้าว
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับพ่อเพิ่นมั่นใจว่องให้ตัวเดียวคือเก้า เก้าหก พอเพิ่นว่าถ้าบ่มักเก้าหกกับเก้าเจ็ดเด้อเพิ่นว่าสามคู่เท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอ
อืมลองเบิ่งทางนี้มันสิเป็นจังได
อ้าวนะครับผม
เป็นตัว
ก็ได้เวลาเป็นสมควรแล้วล่ะ
ก็บ่มาเข้า
<laughs>
<laughs> ขอบคุณพ่อใหญ่ยาวพี่น้องขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ
อ้าวโชคดีโชคดีโชคดี
ครับขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อนะ
อืม
ตำตองนั้นนี่นะ
ขอบคุณผู้ ขอบคุณผู้เพิ่นมีน้ำใจพ่อเพิ่นนำนะครับผม
บ่มาโตเก่าอยู่บ่ <laughs>
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
นะให้โชคให้มานอีกได้อพี่น้องเด้อเนี่ยบ่ท่านติบเข่าหมดก่อนพี่น้อง พอกันคลิปหน้า
ไปดูคนละ
สวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ